สวัสดีครับนี่ที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นรถบังคับวิทยุนะครับจะเป็นสไตล์รถวิบากนะครับเป็นรถ buggy ครับนี่ คันสีส้มสวยๆนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เนี่ยเขาจะมีระบบโช้ค นี่นะครับคู่หน้าแล้วก็ระบบโช้คคู่หลัง นี่ทนทานนะครับแล้วก็ยางจะนิ่มมากเลยนะครับ นี่นิ่มๆทั้ง4ยาง4ล้อเลยนะครับ รับแรงกระแทกได้เยี่ยมเลยนะครับ นี่ ทดลองเล่นหลายครั้งแล้วนะครับก็ โอเคทนทานหายห่วงข้างในจะใช้แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับเขาให้มานี่ความจุจะอยู่ที่ 500 มิลลิแอมป์ ก็มีสวิตช์กดปิดครับแล้วก็จะมีไฟ นี่มีไฟหน้าแบบนี้ด้วยนะครับ จะมีรีโมทแบบไกลปืนแบบนี้เท่ๆเลยนะครับนี่ กระโดดจ้ำนี่สนุกครับหายห่วงเลยไม่ต้องกลัวพังนะครับแบบนี้เลย สำหรับตัว body นะครับจะเป็นเหล็กนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นะในราคาแค่หลักร้อยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะนำมาเล่นนะครับนึกว่ารถในราคาหลักพันนะครับ ในราคาหลักร้อยก็เล่นได้สนุกได้นะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับหากใครอยากได้รถบังคับวิทยุสไตล์ buggy แบบนี้นะครับจะซื้อไว้ให้ลูกเล่นหรือว่าตนเองจะเล่นเองผมจะบอกลิงก์พิกัดรถบังคับวิทยุตัวนี้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับรถเจ๋งๆแบบนี้ต้องมีติดบ้านเอาไว้ครับ